สวัสดีจ้ายายหนูจา Channel มาอีกละค่ะมื้อนี้มาในมองบรรยากาศพี่น้องคืออึมครึมอีกละค่ะ คิดว่าคือสิมีตกอีกละค่ะมื้อนี้เบิดมือเบิดเว้นเนาะจ้ามื้อนี้หลังจากที่ ยายไปส่งน้องกลับมาค่ะยายมาสาทรค่ะมื้อนี้มากินข้าวนำกันจ้ามีทอดโครงไก่นะคะ แล้วก็มีแกงเห็ดรวมพี่น้องถ้วยบักใหญ่ค่ะ มาจ้ามากินนำกันจ้าข้าวเหนียวสองกระสอบค่ะ กินแกงเห็ดในวันที่ฝนตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง ตกได้ตกดี คิดว่ามันสิหนีแล้วมันบ่หนีตัวนี้พายุนี่มันยังมาอีกอยู่เนาะ ก็มาเด้อจ้ามาแซ่บนำกัน ก็แกงเห็ดกัน ส่วนโครงไก่ โครงไก่ทอด อืมแทะกันแล้วพี่น้อง อาจจะมีเสียงโคลงคลางเลยด้วยค่ะ คนตากผ้า ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือนั่งกินข้าว อืมจับได้กับพี่น้อง อืมหั่นกันเนาะ <laughs> ใส่แห่นนะ <laughs> มันเลยมันไม่พักค่ะ มันเลยขาดผัก ฝนตก กินจำไม่จำเกิดนะพี่น้อง บรรยากาศก็มืดๆแน่ รู้สึกว่ามีแดดออกมาเนี่ย นั่งรถมาเหมือนสองรถติดติดพี่น้อง ฝนตกตลอดทาง อืมเอา อยากกินแกงเห็ดดินบ้านเฮานะพี่น้องที่แซ่บเนาะ ตัวนี้ก็แซ่บด้วยดอก มันไม่เจียวจำได้ไหม <laughs> กินง่ายอยู่ง่าย นั่นเสียง <laughs> เสียงตองแดงตองแดงเสียงไล่มูก็ขึ้นระบาดฮะ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บตลอด <laughs> อืมแกงเห็ดแล้วนี่แซ่บอีหลีแล้วใส่เบิดซุอย่างมีผักติ๋วพร้อมเด้พี่น้อง ซื้อแค่ยี่สิบบาทได้เต็มถ้วย คำว่านั่น ซื้อมาให้กินพี่น้องประมาณ เกือบร้อย ไหนจะซื้อเห็ดไหนจะซื้อผัก ซื้อข้าวเจ้ากินแกงสำเร็จนี่แหละถูกดี ชอบหลาย กินข้าวในวันฝนตกลิ้น <laughs> อาหารมีหน่อยๆค่ะพี่น้องแต่ว่าก็กินได้ <laughs> หากินได้ซ้ำนี่ พี่ๆน้องๆเขาได้ยังกินน้อค่ะ แต่ยังกินแซ่บๆก็มาแบ่งยายกินได้เด้อ <laughs> ยายเห็นเขาเจ้า ปิ้งปลาขาวสดๆน้ำพี่น้องแล้วแซ่บคักกับตำบักหุ่ง ยายก็อยากนำเขาเจ้าอยู่ เบิ่งคลิปเขาเจ้าก็เบิ่งแล้วก็กินอยากกินน้ำลายไหลนำพุ่นเด้ คลิปมันปิ้งปลานะ อันหมู่ข่อยทำงานนำกันนี่แหละค่ะเพิ่นตากผ้าอยู่เพิ่นแซวเพิ่นว่า เบิ่งคลิปได้คือใส่แต่เสื้อตัวเก่า <laughs> ยายก็บ่ค่อยมีเสื้อใส่ดอกพี่น้อง <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็บ่ได้ออกไปไสเนาะ สิซื้อเสื้อผ้าก็ บ่ค่อยได้ ซื้อ ใส่ตัวเก่านี่ล่ะไทย <laughs> ใส่ตัวเก่า เห็นคลิปใดก็สิเห็นคลิปใดก็สิว่ายายคือใส่เสื้อแต่ตัวเก่าแท้ว่าสิบ่ <laughs> ตาม ชีวิตเฮานะพี่น้อง บ่มีเงิน หลายซื้อเสื้อซื้อผ้าคือเขาเจ้า ใส่จังไดก็ใส่ไป ง่ายๆชีวิต บ้านๆเฮา อันยายสิเว้าถึงว่า เรื่องอันนั้นพี่น้อง เรื่องซับผู้ติดตามเนาะ บ่ฮู้ว่า ผู้ใดลดลงมันได้มันได้คืนมาบ่หรือว่าจังไดยายก็บ่ฮู้ของยายนี่ก็ หายไปก็คือได้มา ยี่สิบคนค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ว่า สิอยู่ฮอดนำยายฮอดส่ำใดเนาะ <laughs> สู้ต่อไปค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ๊ะ สู้ต่อไป <coughs> เพื่อทอด เฮ็ดคลิปเข้าไปฮะ <laughs> เดินตามฝันทำทำทุกอย่างให้มันสำเร็จลุล่วง ก่อนอื่นยายกะขอขอบพระคุณการติดตามด้วยค่ะ เอฟ ซี ติดตามยายเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเดี๋ยวจังใดคลิปนี้ยายก็ไปก่อนด้วยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ